ถามตอบเรื่องหยวนสือเตี่ยน p สี่สิบเก้า ถามเหตุใดจึงไม่มีสิ่งที่เรียกว่าภูมิกายร้อน ตอบ หนึ่ง ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและเผาผลาญพลังร้อน ในยามเจ็บป่วยยิ่งเผาผลาญมากขึ้น ภูมิกายก็จะยิ่งเย็นลง สอง ดังนั้นพลังร้อนในร่างกายมีแต่จะขาดไม่มีเกิน จึงไม่มีสิ่งที่เรียกว่าภูมิกายร้อน ถามอะไรคืออาการลักษณะร้อนและอาการลักษณะเย็น จะมีวิธีแก้ไขอย่างไร ตอบ หนึ่ง อาการที่ใช้วิเคราะห์อาการลักษณะร้อนมีดังนี้ กลัวร้อน ปากเป็นแผล ชอบดื่มของเย็น รู้สึกแสบร้อน ปวดบวม กลากเกลื้อน มีไข้ อาการร้อนวูบวาบ ปากขมเป็นต้น สอง อาการที่ใช้มาวิเคราะห์ภูมิกายร้อนเย็น ปนเปกัน เช่น สิ่งที่แพทย์จีนเรียกว่าไฟพร่อง เย็น บนร้อนล่างเย็น ร้อนนอกเย็นใน เป็นต้น สาม ขอเพียงใช้หัตถการการรักษาภายนอกและแหล่งพลังร้อนภายนอกได้ถึงที่ ก็สามารถสลายได้ ถามสาเหตุจริงๆของอาการลักษณะภูมิกายร้อนต่างๆคืออะไร ควรจะต้องจัดการอย่างไร ตอบ หนึ่ง อาการลักษณะภูมิกายร้อนต่างๆที่กล่าวถึง แม้ว่าจะมีการแยกเบากับหนัก สาเหตุที่แท้จริงก็ล้วนก่อเกิดจากกายป่วยและขาดพลังร้อน สอง ดังนั้นอย่าได้ถือเอาผลมาเป็นเหตุ เข้าใจผิดว่ามีภูมิกายร้อน หรือภูมิกายร้อนเย็นปนเปกันมีอยู่จริง สาม ในการจัดการ ไม่เพียงแต่จะประคบเย็น หรือบริโภคอาหารและยาที่มีฤทธิ์เย็นไม่ได้ ยังคงต้องทำการกดนวดจุดเจ็บปฐมเหตุแล้วประคบ รวมทั้งบริโภคอาหารและยาที่มีฤทธิ์อุ่นร้อน ถามยาแพทย์ตะวันตกที่มีฤทธิ์เย็นมีอะไรบ้าง ในกระบวนการดูดซึมเปลี่ยนแปลง จะก่อเกิดปัญหาอะไรบ้าง ตอบ หนึ่ง ยาแพทย์ตะวันตกที่มีฤทธิ์เย็น คือการให้น้ำเกลือ วัคซีน ยาปฏิชีวนะ ยาแก้อักเสบ ยาแก้ปวด ยาลดไข้ สเตียรอยด์ มอร์ฟีนเป็นต้น สอง ในกระบวนการดูดซึมเปลี่ยนแปลง จะสูญเสียพลังร้อนมากกว่าอาหารและยาที่มีฤทธิ์อุ่นร้อน ถามทำไมมีบางคนที่ใช้ยาแพทย์ตะวันตกที่มีฤทธิ์เย็นไปสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว อาการก็ยังสลายหายไปได้ ตอบก็เพราะว่าผู้คนเหล่านี้ยังมีกำลังกายดีอยู่ พลังร้อนในร่างกายยังมีพอที่จะย่อยสลาย และดูดซึมยาที่มีฤทธิ์เย็นได้ ทำให้ส่วนประกอบยังสามารถเกิดประสิทธิผลได้ ส่งผลต่อการทำงานของเนื้อเยื่อและอวัยวะ ระงับอาการได้โดยตรงจนหายจากโรคได้ ถามสำหรับผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอ ยาตะวันตกฤทธิ์เย็นจะก่อเกิดผลร้ายอะไรบ้าง ตอบสำหรับผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอ ยาตะวันตกฤทธิ์เย็นไม่เพียงแต่ร่างกายจะไม่สามารถดูดซึมไปทำงานเพื่อยับยั้งอาการได้ กลับจะมีการเผาผลาญพลังร้อนมากยิ่งขึ้น ทำให้กายป่วยรุนแรงมากขึ้น ส่งผลให้อาการของโรคเลวร้ายเพิ่มขึ้น ถึงขนาดเป็นอันตรายต่อชีวิตได้